เพื่อจะทำการเชิญดวงวิญญาณของท่านไปกำหนดการพระราชทานเพลิงศพ นะครับวัดท่ายางอำเภอสะเดา น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตมา
เดินมาหน้าเดินมาหน้าใจยกไอ้ลูกเลยยกไอ้เต็มมือยกไอ้เต็มมือ
จับข้างล่างเลยจับล่างสุดเลย
เอายกไอ้เต็มขึ้นฟ้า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 
ผู้ติดตามเดี๋ยวสักครู่นะครับไปจอดรถรอที่หน้าสถาบันการรักษา
ไปนาเลย ไม่ตรงนี้ตรง
จะทำการเชิญดวงวิญญาณของท่านไป กำหนดการพระราชทานเพลิงศพ นะครับวัดท่ายางอำเภอสะเดา น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตมา
เดินมาหน้าเดินมาหน้าใจยกไอ้ลูกเลยยกไอ้เต็มมือยกไอ้เต็มมือ
จับข้างล่างเลยจับล่างสุดเลย
เอายกไอ้เต็มขึ้นฟ้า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 